ครัวแมนๆวันนี้จะมานำเสนอการทอดไข่เจียวที่ฟูและกรอบทำอย่างไรไม่ยากเลยนะครับรอตามกันเลย เราใช้ไข่สี่ฟองวันนี้นะครับ ก็ตอกเข้าไปก่อนเลยปึ๊บอ่า ไล่เข้าไปเลยนะครับสี่ฟอง เวลาตอกก็ให้มัน hardcore นิดนึง เราครัวแมนๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้วิธีการเอาละหลังจากที่ เราตอกไข่ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็จะตีไข่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเคล็ดลับก็คือว่าเวลาที่เราตีไข่นะครับในช็อตแรกเนี่ยเราตีแต่พอประมาณก่อน ยังไม่ต้องแบบให้เป็นฟองมากนักนะครับ แล้วเราก็ใส่พวกน้ำปลานิดนึงนะครับ เป็นน้ำปลานิดนึงปึ๊บ นะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลกับผงปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับใส่น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสสักเล็กน้อย ตัวนี้ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็มีการโรยพริกไทยสักหน่อยหนึ่งเพื่อความหอมนะครับ จังหวะช็อตนี้ปุ๊บที่เหลือเนี่ยเวลาเราตีเราก็ตีให้ให้ขึ้นฟองเยอะๆเลยนะครับ ตีให้เป็นฟองเยอะๆตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาตั้งเตากันนิดนึงนะครับ ตอนแรกเราจะใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันเยอะกว่าปกตินิดหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวตอนหลังปุ๊บเนี่ยเราก็จะค่อยสะเด็ดน้ำมันออกไป ในตอนแรกให้เราใช้ไฟแรงก่อนนะครับ พอน้ำมันเนี่ยร้อนได้ที่เราก็จะลดไฟให้เป็นระดับกลางๆ แล้วก็เคล็ดลับอยู่ที่การใส่ไข่นะครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่นะครับ ให้เราปรับไฟมาเป็นไฟระดับ ไฟอ่อนๆถึงกลางๆนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเคล็ดลับคืออย่าเพิ่งใช้ตะหลิวตรงนี้นะครับ ให้เราเอาไข่ที่เราตีขึ้นฟองเห็นไหมครับ ตัวนี้ขึ้นฟองมาแล้ว เคล็ดลับมันก็คือว่าเราใช้กระชอนที่มันมีตาแบบถี่ๆตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็มากรองเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเทไข่นะครับ เทไข่ผ่านกระชอนเนี่ยค่อยๆค่อยๆเทไปนะครับ ค่อยๆเทไปอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าไข่ที่มันลงไปทางด้านล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะกระจายตัวตรงนี้แนะนำว่าให้ กระจายออกไปเป็นวงกว้างๆหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งไปซ้อนกันมากนักนะครับ อย่างนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะลงไปปุ๊บเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งในขณะที่ไข่มันลงผ่านกระชอนไปเนี่ยนะครับ มันก็จะฟูให้เป็นลักษณะของไข่เจียวที่มีความฟูตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนนี้ไปเรื่อยๆ จังหวะนี้เราก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกระทะไปนะครับ เลี้ยงกระทะไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เร่งไฟสักนิดหน่อยนะครับ เร่งไฟสักนิดหนึ่งแล้วก็รอให้ไข่ที่ทางด้านล่างเนี่ยมันมีความสุกขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ เมื่อไข่ทางด้านล่างเริ่มสุกแล้วเราก็เตรียมตัวกลับนะครับ เตรียมตัวกลับไข่หนึ่งสองสามฟึบอ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะมีความหนากรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะครับ คราวนี้เราก็ลองดูสภาพเห็นไหมครับว่าข้างหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีความกรอบแล้วก็มีความนุ่มข้างในแล้วก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับอีกสองครั้งก็ใช้ได้แล้วครับ คราวนี้เราก็กลับอีกสักครั้งนึงครับฟึบอ่าเห็นไหมครับว่าสีตรงนี้โอ้โหพองแล้วก็จะมีความกรอบแต่จะมีความกรอบที่มีความนุ่มแทรกอยู่ข้างในด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ไข่เนี่ยมันมีมิติมันไม่เลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรากลับอีกทีนึงนะครับ อีกสองครั้งแล้วเดี๋ยวก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลย เคล็ดลับจากการกรองในกระชอนที่เป็นอันเล็กๆเนี่ยครับมันจะทำให้ไข่ มันจะมีลักษณะของ texture ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บกลับอีกหนึ่งรอบฟึบอ่าเห็นไหมครับมันจะมีความฟูแล้วก็มันจะมีลักษณะของการกรอบนอก พร้อมที่จะลงในส่วนของการจัดจานโอ้โหเต็มจานแบบว่าน่าทานมากนะครับน่าทานมากเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมครับดูลักษณะของไข่ที่มันจะมีความกรอบเป็นสีเหลืองทองโอ้โหถ้ากินกับซอสพริกนะครับหรือว่าเป็นพริกน้ำปลาบีบมะนาวหน่อยอย่างนี้แล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับลองไปทำดูกันนะครับจากครัวแมนๆครับ